บทที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสี่ยวเหอ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่พยักหน้าและกล่าวว่า นี่เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วมีไม่กี่คนที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกครั้ง เขาโชคดีมากแล้วทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณความงามเพียงเล็กน้อยของเรา ผู้ชายคนนี้ก็น่ารังเกียจเช่นกัน ถังซานกล่าวว่า แต่เขาช่วยป้าซูฉินและเสี่ยวเหมยในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ถ้าไม่มีเขาป้าซูฉินและเสี่ยวเหมยจะตกอยู่ในอันตราย เอาละมานับข้อดีและข้อเสียของเขากันดีกว่า ในอนาคตคุณจะทำให้เขาเป็นมนุษย์หรือไม่ ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่า ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่นั้นฉลาดมาก มันเป็นพรตามธรรมชาติที่มนุษย์จะได้ดำรงอยู่ท่ามกลางมนุษย์ นี่ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของความเห็นแก่ตัวของฉัน จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวว่า คุณยังต้องระวังผู้ชายคนนี้ ถังซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า ครั้งนี้ต่างจากเมื่อก่อนฉันเชื่อว่าความคิดของเขาจะเปลี่ยนไปอย่างมากเมื่อเขาทำอีกครั้ง จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าวว่า คุณจะทำอย่างไรต่อไป ถังซานกล่าวว่า ฉันจะอยู่กับเสี่ยวเหมยและใช้เวลาที่เหลือในการศึกษาร่วมกัน ฉันจะใช้ประโยชน์จากเวลานี้เพื่อวางรากฐานสำหรับการพัฒนาของราชาปีศาจนกยูงจิตวิญญาณของเขายังต้องมีเสถียรภาพ งั้นคุณพักที่นี่เถอะปลอดภัยแน่นอนแค่บอกฉันว่าคุณต้องการอะไร ขอบคุณฝ่าบาท จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่โบกมือและกล่าวว่า ขอบคุณไม่ต้องอย่างไรก็ตามฉันต้องการสัมผัสถึงสถานะปัจจุบันของคุณ โดยเฉพาะสายเลือดที่ยอดเยี่ยมของคุณ ฉันสนใจมากฉันมักจะรู้สึกว่าฉันจะใช้จ่าย มีเวลาอยู่กับคุณมากขึ้นใช่ไหม การปรับปรุงของฉันมีประโยชน์ดังนั้นฉันอยากต่อสู้กับคุณสักครั้งและสำหรับคุณการฝึกฝนการต่อสู้จริงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการพัฒนาความแข็งแกร่งของคุณ ตาของถังซานเป็นประกายและกล่าวว่า แน่นอนว่าในกรณีนี้ดีแต่จำเป็นต้องทำในที่ที่ซ่อนไว้อย่างสมบูรณ์เพื่อไม่ให้จักรพรรดิองค์อื่นค้นพบ รัศมีของสายเลือดสุดยอดยังคงชัดเจนเกินไป จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวว่า เจ้าวางใจได้ข้าเป็นจักรพรรดิมาหลายปีแล้วหากข้าไม่มีการสะสมนี้ข้าก็ไม่สมควรถูกเรียกว่าจักรพรรดิ เจ้าควรพักผ่อนเสียก่อนข้าจะยอมมาหาคุณพรุ่งนี้แล้วค่อยคุยกัน ตกลง จักรพรรดิรุ่นนี้อยู่ในอันดับที่ห้าในบรรดาจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ เขายังพูดคำว่า การเรียนรู้ กับถังซานซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับถังซานมากเพียงใด ความจริงก็จริงเช่นกันถังซานยังคงแสดงด้านที่น่าอัศจรรย์ของเขาต่อหน้าเขา ซึ่งกระตุ้นหัวใจของจักรพรรดิได้จริงๆเขาต้องการเรียนรู้บางอย่างจากถังซานจริงๆ ความประหลาดใจเล็กน้อยที่ถังซานนำมาเป็นสิ่งที่จักรพรรดิองค์นี้ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ทำให้เขาได้รับแรงบันดาลใจมากมาย และแน่นอนยิ่งกว่านั้นคือความตื่นเต้น เหมยกงจือพูดจากด้านข้างว่า ถ้าพวกคุณจะสู้กันฉันจะคอยดู จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวหัวเราะทันทีเมื่อได้ยินเรื่องนี้ อะไรนะเจ้ากลัวว่าข้าจะไม่ทำร้ายคนรักตัวน้อยของเจ้าหรือ เหมยกงจื่อหน้าแดง คนรักแบบไหนกัน จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกลอกตาและกล่าวว่า ข้าไม่ได้ตาบอดข้าจะให้เจ้าดูแน่นอนในคราวนั้น การดูการต่อสู้เช่นนี้จะช่วยปรับปรุงตัวเจ้าเช่นกัน ข้าจะเล่าให้ฟังพรุ่งนี้ฉันไม่ค่อยคาดหวังอะไรแบบนี้เลย คราวนี้ทำให้ฉันตั้งตารอมันจริงๆ ถังซานยิ้มและพูดว่า ฉันก็ตั้งตารอเช่นกัน จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่จากไป ขณะที่ถังซานดึงเหมยกงจื่อที่ตื่นเต้นมาอยู่เคียงข้างเสี่ยวเหอ รอให้การทำสมาธิสิ้นสุดลงตอนนี้ไม่มีหวังชิงราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่มีเพียงเซียวเหอเป็นมนุษย์ดังนั้นถังซานจึงต้องชี้แจงบางอย่างกับเขา ความคิดของราชาปีศาจนกยูงนั้นดีมากจริงๆภายใต้การฟื้นคืนชีพอย่างกระทันหันเช่นนี้เขาสามารถนั่งสมาธิอย่างสงบเป็นเวลาสองชั่วโมงเพื่อทำให้วิญญาณของเขามั่นคง เมื่อเขาลืมตาอีกครั้งดวงตาของเขาขยับอย่างมากและเขาดูปกติอย่างสมบูรณ์ ดวงตาของเขาจ้องไปที่ถังซานทันที เขายืนขึ้นโค้งคำนับถังซานเล็กน้อยและกล่าวว่าขอบคุณที่ชุบชีวิตข้าและให้ชีวิตที่สองแก่ข้า ถังซานโบกมือและพูดว่าไม่ต้องขอบคุณฉันฉันกลัวว่าเสี่ยวเหมยจะเสียใจดังนั้นฉันชุบชีวิตคุณฉันเชื่อว่าตอนนี้คุณเข้าใจสถานการณ์ของตัวเองแล้ว เซียวเหอยิ้มอย่างขมขื่นใช่ตอนนี้ฉันเป็นมนุษย์หรือเปล่า ถังซานพยักหน้าและพูดว่ามันเป็นมนุษย์จริงๆแม้ว่าจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของคุณจะถูกปิดผนึกอย่างดีโดยฉันแต่เงื่อนไขสำหรับการฟื้นคืนชีพยังคงรุนแรงมากหากคุณต้องการที่จะฟื้นคืนชีพคุณต้องมีร่างกายที่เหมาะสมแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นชนิดของร่างกายแม้แต่ร่างกายของเผ่าปีศาจนกยูงก็จะแตกต่างจากร่างกายเดิมของคุณมาก ความแตกต่างหมายความว่าจะมีปฏิกิริยาปฏิเสธซึ่งจะนำไปสู่ความล้มเหลวขององค์การหลอมรวม นอกจากนี้จำนวนสมาชิกของปีศาจนกยูงแคลนะมีจำกัดยากจริงๆที่จะหาคนที่เพิ่งตายจากหมู่กว่า สามพัน แคลนและตายโดยธรรมชาติและร่างกายก็ไม่ควรแก่เกินไปดังนั้นพิจารณาดูแล้วคิดว่าร่างกายของมนุษย์ดีที่สุดเหมาะกับคุณ มนุษย์เองนั้นอ่อนแอและไม่มีพรสวรรค์เมื่อเทียบกับความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของคุณพวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนแออย่างสมบูรณ์เมื่อพวกเขารวมเข้ากับความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของคุณแม้ว่าจะมีการปฏิเสธการปฏิเสธประเภทนี้มีขนาดเล็กมากและได้รับผลกระทบจากคุณสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ระงับสิ้นเชิงด้วยวิธีนี้ฟิวชั่นไม่ใช่ปัญหา ประสาทสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของคุณมีพลังมากเกินไปฉันแบ่งความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของคุณออกเป็นเก้าส่วนและแต่ละส่วนก็ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นตอนนี้ฉันเหลือเพียงร่องรอยของความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์และทั้งหมดเพื่อให้ร่างกายนี้ทนได้ ฉันเปลี่ยนสิ่งนี้หนึ่งร่างกายได้พัฒนาศักยภาพของร่างกายนี้อย่างมาก ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับคุณในการปลูกฝังใหม่ในอนาคต และไม่ยากเลยที่จะรวมตัวเข้าสู่เลือดของเผ่านกยูงฉันสามารถพาคุณไปทำให้เสร็จได้ นี่ฉันเชื่อว่าจากประสบการณ์ของคุณ การปลูกใหม่ไม่ยากใช้เวลานานเกินไปและด้วยการปรับปรุงความแข็งแกร่ง เพียงพอที่จะค่อยๆปลดล็อกผนึกของสติ เซียวเหอยิ้มอย่างขมขื่น ต่อจากนี้ไปฉันจะเป็นมนุษย์ในฐานะมนุษย์ฉันต้องใกล้ชิดกับมนุษย์เสมอเพราะตอนนี้ฉันไม่ใช่เผ่าปีศาจนกยูงอีกต่อไป และฉันเป็นอดีตราชาปีศาจนกยูงเจ้าหญิงของฉันจะไม่เป็นเพราะฉัน หากเผ่าพันธุ์ของคุณเปลี่ยนไปคุณจะทิ้งความรู้สึกที่มีต่อฉัน ด้วยวิธีนี้เผ่าอสูรนกยูงจะใกล้ชิดกับมนุษย์ได้อย่างแน่นอน เป็นทางเลือกที่ดีในการรับใช้หลายวัตถุประสงค์ ด้วยหินก้อนเดียว เมื่อได้ยินคำพูดของเขาถังซานก็อดหัวเราะไม่ได้การพูดคุยกับคนฉลาดเป็นเรื่องง่าย หลังจากนั่งสมาธิอยู่ครู่หนึ่ง ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ก็เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบัน ถังซานไม่ได้ปกป้องตัวเองเพียงแค่พยักหน้า ราชาปีศาจนกยูงตัวใหญ่รอยยิ้มบนใบหน้าของเซียวเหอค่อยๆอุ่นขึ้น ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ คุณรู้ไหมนี่คือความรู้สึกที่ใหญ่ที่สุดของฉันในตอนนี้ และฉันก็รู้สึกผ่อนคลายมากด้วย เนื่องจากฉันถูกเลือกโดยเจ้าหญิงกลับมา ฉันไม่เคยมีวันที่ผ่อนคลายเหมือนวันนี้ ตอนนี้ฉันสบายใจได้แล้ว ฉันไม่ต้องแบกรับความรับผิดชอบของเผ่านกยูงและไม่มีแรงกดดันอื่นใด ฉันคิดว่ามันค่อนข้างดีที่จะเป็นมนุษย์แม้ว่าฉันจะทำได้ไม่สำคัญสำหรับฉันที่จะปลูกฝังความสามารถของเผ่านกยูงดั้งเดิม ขอบคุณขอบคุณที่ฟื้นคืนชีพฉัน เมื่อพูดอย่างนั้นเขาก็หันไปมองที่เหมยกงจือถอนหายใจและพูดว่า เสี่ยวเหมยเจ้าควรรู้มันแล้วใช่ไหม เหมยกงจือมองเขาด้วยดวงตาที่ซับซ้อนและพยักหน้า เซียวเหอถอนหายใจเบาๆและพูดว่า ฉันไม่คาดหวังว่าคุณจะยังปฏิบัติกับฉันเหมือนพ่อ ฉันใช้แม่และลูกสาวของคุณฉันไม่ได้อธิบายอะไรให้ตัวเองฟัง แต่ในใจฉันไม่เคยคิดที่จะทำร้ายคุณ นานมาแล้วฉันลืมไปว่าเธอไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของฉัน แน่นอนบางครั้งฉันสงสัยว่าถ้าเธอเป็นลูกสาวแท้ๆของฉันจะดีแค่ไหนทำไมไม่มีลูกแท้ๆของฉันดีเท่าเธอฉันฟื้นจากความตายโดยคุณในอนาคตให้ฉันทำอะไรให้คุณบ้างไม่ว่าคุณจะทำอะไรฉันก็ไม่ใช่ราชาปีศาจนกยูงอีกต่อไป